ผมพูดคำหนึ่งว่าโควิดนี่มัน ล้มล้างทุกทฤษฎี
ใช่
จำได้ไหมฮะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
เคยบอกว่าวัคซีนมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยไหมครับก็ไม่เรียบร้อยมันก็กลายพันธุ์ของมันไปเรื่อยจริงๆยังไม่มียามาตรฐานที่รักษาโควิด
ครับ อ่า
แม้กระทั่งฟาวิพิราเวียนะครับ ก็เป็นการที่ไปรวบรวมข้อมูล
อืม
นะครับอย่างฟาวิเนี่ยไปดูข้อมูลที่ญี่ปุ่นกับที่จีนพบว่าให้เร็วเนี่ยจะดี นะครับเราถึงตอนนี้เริ่มมีอาการเราก็บอกว่า ให้เร็วที่สุด นะครับแต่ก็ยังไม่ได้เป็นยาที่ขึ้นทะเบียนว่าใช้รักษาโควิดทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งกทมนะ เราก็มีแผนการขยายเตียงถูกไหมครับ
ครับครับ
ที่เมื่อกี้สองท่านเรียนไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีเตียงสีแดงเพิ่ม นะครับในโรงเรียนแพทย์ก็40เตียง
อ่า
นะครับที่กทมจะทำเพิ่ม ที่ออกข่าวไปแล้วทั้งบางขุนเทียนราชพิพัฒน์
ครับ
นะครับสีเหลืองสีแดงแล้วก็ที่มทบ11ตรงแจ้งวัฒนะที่เครือโรงพยาบาลธนบุรีจะไปทำ ที่กรมสบสก็เปิดตัวไปอันนั้นอีก100กว่าเตียงแล้วก็มีเตียงแดงอีก 40-50 เตียงเพราะรวมๆตรงนี้ผมคิดว่ากระบวนการ Home Isolation มาเนี่ยประทังเรื่องเตียงเสร็จเนี่ยแล้วมีกระบวนการเสริมเรื่องเตียงเหลืองเตียงแดงเนี่ยสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
น่าจะดีขึ้นเบาลงหน่อย
คาดว่า
ครับ
อาทิตย์หน้าแต่ ทั้งหลายทั้งปวง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ระบาดนะครับ
ครับ
ถ้าสถานการณ์ระบาดไม่ไปมากกว่านี้ เตียงที่ขยายมีคนมาดำเนินการ นะครับ ที่บุษราคัมก็จะเปิดเพิ่มอีกตั้งประมาณ 1,000-2,000 เตียง
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสถานการณ์ระบาดไม่แย่กว่านี้แต่ถ้าไปถึงหมื่นก็ บอกได้เลยครับว่าหนักมาก แล้ว
ครับ
ถ้าหมื่นก็แปลว่ากรุงเทพอาจจะขึ้นไป 3,000 อย่างเงี้ย
อืม
นะครับที่ขยายก็อาจจะไม่พอครับอันนี้ต้องเรียนตรงๆผมถึงถ้าทั้งสองท่านจำได้คราวที่แล้วผมบอกว่า
ครับ ต้องช่วยกัน
การรักษาเป็นปลายทาง
ครับ
มาตรการรัฐบาลอันแรก ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนอันที่สอง การควบคุมโรค ที่มีประสิทธิภาพในทุกระดับ คราวที่แล้วผมก็เรียกร้องตั้งแต่ชุมชน นะครับ ครอบครัวตัวเองด้วย เลยมาถึงกระทรวงสาธารณสุข เลยไปถึงกทม ต้องควบคุมโรคแบบเข้มแข็ง เพื่ออะไรเพื่อถ้าทำสามอันนี้ดี จำนวนคนไข้ก็จะลด ถูกไหมครับเพราะตอนนี้เรากำลังแก้ปลายเหตุคือตรงการรักษา
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องเตียง ถ้าจะบวกอันที่5ก็คือวัคซีนปูพรมให้เร็ว นะครับคนที่ป่วยหนักหรือเสียชีวิตก็จะลดน้อยลงไปครับ